ทางภาคอีสานนั้นอาจจะยังเห็นผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นวีเซนเต้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าภาคเหนือนี่เริ่มจะชัดเจนแล้วคุณชมพูนุชเพราะว่าตอนนี้นะคะหลายพื้นที่มีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะจากคุณสุภาพรทองไพฑูรย์สดจากศูนย์ข่าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ฝนที่ตกในช่วงนี้นะคะก็ทำให้ทางด้านของลำน้ำเข็กที่จังหวัดพิษณุโลกนั้นมีปริมาณน้ำมากขึ้นค่ะส่วนเจ้าของร้านอาหารริมน้ำก็เตรียมพร้อมรับมือกับภาวะน้ำหลากที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ อิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นวีเซนเต้ทำให้ทุกจังหวัดภาคเหนือนั้นมีฝนตกมากขึ้นค่ะโดยที่จังหวัดพิษณุโลกลำน้ำเข็กเริ่มมีปริมาณมากขึ้นผู้ประกอบการร้านอาหารริมน้ำเริ่มเก็บข้าวของใส่กะละมังไปตั้งไว้ริมถนนรวมทั้งเตรียมจะเคลื่อนย้ายแคร่หรือว่าซุ้มที่นั่งรับประทานอาหารขึ้นที่สูงเพราะเกรงว่าจะเกิดน้ำป่าไหลหลากแต่ถ้าน้ำมาเร็วย้ายไม่ทันก็คงต้องปล่อยให้ไหลไปตามน้ำ
จากเรื่องของสภาพอากาศมาดูกรณีการระบาด
ก็ของในบนร้านไงพี่ เก็บรวมรวมใส่ใส่กระมัง
แล้วแค่แค่
แค่เราก็ต้องยก ยกขึ้น ถ้าเอายกทันก็ทัน ยกไม่ทันก็ไปกับน้ำ
อย่างไรก็ตามนะคะแม้จะมีฝนตกแต่ว่าปริมาณน้ำที่ไหลลงเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากและเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์นั้นก็ยังมีปริมาณน้อยอยู่ค่ะแล้วก็มีน้ำไม่ถึงร้อยละห้าสิบโดยวันนี้มีน้ำเข้าเขื่อนภูมิพลสี่ล้านลูกบาศก์เมตรเศษแต่ระบายน้ำออกสิบล้านลูกบาศก์เมตรเขื่อนสิริกิติ์มีน้ำเข้า สิบจุดเก้าสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรระบายน้ำออกสิบสองล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งตามแผนเดิมสัปดาห์นี้เขื่อนภูมิพลจะต้องลดการระบายน้ำเหลือเพียงห้าล้านลูกบาศก์เมตรเขื่อนสิริกิติ์ลดเหลือแปดล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่ากรมชลประทานมีคำสั่งให้ปรับแผนการระบายน้ำเท่ากับสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะหากปรับลดลงจะไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำในพื้นที่ท้ายน้ำค่ะ